สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา จะ5 โมงเย็นแล้ว วันนี้เราจบทริปของการไป หมู่บ้านมอญ แม่กำปอง2ค่ะ ราชบุรีสวนผึ้ง โอ้เหนื่อยมากอะ เหนื่อยตอนที่เดินไปนี่แหละค่ะ คือวันนี้รถเยอะคนเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นวันพ่อก็ได้ เราก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็อยากมาก็มา แต่พอถึงเวลาคนมันเยอะ แล้วเราเดินอะ คือรถมันเข้าไปไม่ถึงอะค่ะ คือรถอะมันเข้าไม่ได้ รถมันติด ถนนมันแคบใช่ไหม แล้วรถเขาก็จอดกันเยอะมาก เขาก็จอดฝั่งซ้ายเขาก็จอดกันเต็ม จะจอดฝั่งขวาก็จอดไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปไม่ได้ แต่พอเขาจอดฝั่งหนึ่งเสร็จ มันก็กลายเป็นว่าเราสวนทางไม่ได้ คือถ้าเราจะไปเราไปไม่ได้ แต่ถ้าคนกลับได้ เราก็เลยต้องจอดไว้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าไกล เราก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเดินไปก็ เดินไปได้สัก ประมาณ500 เมตรเห็นจะได้ ก็มี เพื่อนที่เขาไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เขาเดิน เขากลับมา เขาก็บอกว่า อุ้ยไกลนะ ไกลมากเลย ไกลประมาณ3 กิโลได้ เราก็บอก เฮ้ย จะถึงแล้วอะไรเงี้ย เราก็แบบไม่เชื่อคนอื่นนะอะไรเงี้ย เราก็ลองเดินไปอีกสักพัก ก็ไกลไปอีก น่าจะได้สักกิโลหนึ่งอะค่ะ1 กิโล 1 กิโลเมตรเดินไปก็รู้สึกว่าลูกก็จะไม่ไหวแล้ว เราก็เริ่มจะเหนื่อยแล้ว แต่เราก็มี เจ้าน้องคนที่เขาขับซาเล้งอะ ที่เขาแบบรับจ้างเหมือนขับซาเล้งแล้วก็รับผู้โดยสารไปถึงที่หมู่บ้านนะคะ เขาก็บอกว่าอีก2 กิโลเมตร 2 กิโล โอ้ ไม่น่าจะไหว เราก็เลย บอกว่าพี่มารับหนูหน่อย <laughs> มารับเราหน่อย เดี๋ยวเรารอตรงนี้แหละ <laughs> ก็ผ่านไปประมาณไม่ถึง10 นาทีอะค่ะ เขาก็มารับ เป็นการนั่งซาเล้งที่แบบคือทางมันขึ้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 นอย่างเงี้ย ขึ้นลงขึ้นนึกถึงว่าทางไปเขานะคะก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย เราก็แบบเอ้ย เหมือนอยู่บนเรือไวกิ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แบบโอ้ย ไหนไหนจะต้อง พอไปถึงหมู่บ้าน อากาศเย็นมากค่ะ อากาศเย็นมากเลยแล้วมันก็จะมีรีสอร์ทหนึ่งชื่อรีสอร์ทฟ้าใส อยู่ตรงนั้นนะคะถ้าใครอยากไปเที่ยวอ่ะ ก็ไปเที่ยวที่นี่ได้นะคะที่ รีสอร์ทฟ้าใสตรงนี้ค่ะที่หมู่บ้านมอญ เขาเรียกว่าหมู่บ้านห้วยน้ำใสอะค่ะ ก่อนเข้าไปพอเข้าไปถึง หมู่บ้านใช่ไหมคะก็ต้อง คือทุกคนอะที่ไปอะเขาต้องไปสักการะ เหมือนบ้านเราก็เรียกแบบ ศาล เจ้าปู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมี ให้เราเขียนคำ ขอพร จากท่าน จับเขียนใส่ไม้ไผ่ แล้วก็คือเหมือนบูชาท่านปกติอะค่ะชุดละ20 บาท แล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปบูชา แล้วก็เอาไม้ไผ่ที่เราเขียนอะแล้วอยากเขียนอะไรเราเขียนไปขอโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขียนแล้วเราก็ไป มัดไว้กับไอ้ตรงที่เขานั่นพอเสร็จก็เลยพาสองสาวเดินไปดูน้ำตกเขามีน้ำตกด้วยค่ะ ก่อนขึ้นไปจะมีน้ำตกก็จะเป็นรีสอร์ทฟ้าใส เขาก็จะทำเป็น ตั้งแคมป์ได้ด้วยเป็นรีสอร์ทด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีน้ำตกไหลผ่านเหมาะกับการที่แบบไปทั้งครอบครัวแล้วแบบไปเล่นน้ำไปอะไรเงี้ยดีมาก พอเสร็จเดินดูน้ำตกนิดนึงแล้วก็ขึ้นไปหมู่บ้านพอขึ้นไปหมู่บ้านอากาศก็เย็นนะคะ อากาศเย็นอากาศดีคือมันเจอจังหวะว่าเรามา วันที่อากาศมันเย็นด้วยก็เลยไม่ร้อนแล้วคน ช่วงจังหวะที่คนแออัดอ่ะเขาลงมา แล้วเราขึ้นไปคนมันเลยไม่มาก ก็โชคดีหน่อย พอเราขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วขึ้นไปแล้วก็เดินดูนู่น มันก็ เป็นส่วนมากก็เป็นอาหารพื้นบ้านละค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้าน คือเขาก็คงไม่คิดว่าคนจะมาเยอะ เขาก็เลยไม่ได้มีของขายเยอะเพราะว่าง่ายๆนะคะแต่เราก็ไปกินบรรยากาศเราไม่ได้ไปเน้นว่าเราจะไปกินอะไรมากมายเราไป เน้นดูวัฒนธรรมของ คนในพื้นที่นั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึก อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ กลับ ขากลับมันเป็นจังหวะที่ เขามาเที่ยว น่าจะเป็นกะสามอะถ้าเป็นเรียกเป็นกะก็เป็นกะสามแหละเรากะสอง <laughs> กะหนึ่งกะสองกะสามกะสามเขาเริ่มมาเราเริ่มลง รถติดมาก
是很是
ก็บอก แล้วพอเสร็จเราก็ลง ก็จ้างซาเล้งเจ้าเดิม ใช้เวลานานเพราะรถติด รถติดมากแล้วก็เรานั่งซาเล้งแล้วมันต้องขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ มันก็แบบเสียวๆนิดนึง <laughs> มันก็เสียวแต่ว่ามันก็สนุกนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปอ่ะก็ลองไปนะ ก็สนุกดี หมู่บ้านแม่กำปองไหมคะ หมู่บ้านแม่กำปอง2ราชบุรี นะคะแถวห้วยน้ำใส เรา search ไปที่บ้าน รีสอร์ทฟ้าใสก็ได้ค่ะ นั่นแหละเขาอยู่ติดกันเลยแล้ววิวดี แต่ถ้าจะให้ดีก็ถ้าจะไปพักหรืออะไรเงี้ยก็ไป ช่วงเป็นวันธรรมดาก็ได้ค่ะแต่ว่ามันของมันก็จะไม่ค่อยมีน่ะเนาะแต่ถ้าเรายังไปวันหยุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีของเยอะ วันนี้จบทริปแค่นี้ค่ะ เหนื่อยมากปากซีดปากไม่มีสีเลย ต้องไปเติมลิปก่อน เดี๋ยวถ้าทริปหน้ามีอะไร ไปแล้วสนุกสนุกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้บ๊ายบาย